ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องเวลาเป็นอะไรที่แบบว่าเป๊ะมากตรงมาก แต่กิ๊กอะเริ่มงาน สิบโมงกิ๊กตอกบัตรทั้งหมด เก้าโมงห้าสิบแปดนาที ที่กิ๊กมาทำงานทีแรกเลยอะไม่ได้แค่ส่งไอเดียอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะได้ลุ้นรับรางวัล สูงสุดถึง สาม ล้านเยนนั่นเองทุกคน โดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิ๊กอีกแล้วในช่อง KINYUUD เที่ยวอยู่ได้นั่นเองนะคะ หลังจากที่กิ๊กเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานของตัวเองที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาหลายคลิปแล้ว แต่กิ๊กยังไม่เคยพูดเลยว่า สามารถไปทำงานที่ญี่ปุ่นได้จริงๆเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไง จะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะขอแบ่งเป็นข้อๆแล้วกันเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายนั่นเองเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยว่า ถ้าจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นจะต้องเตรียมตัวอย่างไร มาเข้าสู่ข้อที่หนึ่งก่อนเลยนั่นก็คือตรงต่อเวลานั่นเองนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องเวลาเป็นอะไรที่แบบว่าเป๊ะมากตรงมาก อธิบายง่ายๆเลยก็คือถ้าเราจะไปก่อนเวลาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ไปช้าคือไม่ได้เลย ไปช้าระดับที่ว่ากี่นาทีจะไม่ได้คะหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ค่ะ อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวกิ๊กจะยกตัวอย่างให้ดูว่า อย่างงานของกิ๊กเนี่ยจะเริ่มงานตั้งแต่ สิบโมงนั่นเองค่ะทุกคน และคราวนี้เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเขาก็จะไปแบบไปก่อน ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่กิ๊กอะเริ่มงาน สิบโมง แต่กิ๊กเนี่ยจะต้องไปตอกบัตร เวลาจะเข้างานเนี่ย กิ๊กตอกบัตรกี่โมงรู้ไหมกิ๊กตอกบัตรทั้งหมด เก้าโมงห้าสิบแปด นาที แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ถือว่าไม่สาย เทคนิคของกิ๊กคือเรียกว่าเทคนิคดีดีป่าวะ เอาเป็นว่าเทคนิคแล้วกันนะ เพราะว่ากิ๊กเรียกว่าเทคนิคของกิ๊กนี่คือสมมติว่าพรุ่งนี้กิ๊กจะต้องไปทำงาน สิบโมง วันนี้เนี่ยกิ๊กก็จะเตรียมเสื้อผ้าไว้เลย ชุดนี้เสื้ออันนี้กางเกงอันนี้แขวนไว้หน้าห้องน้ำเลยทุกคนว่าชุดนี้เนี่ยแหละคือชุดที่เราใส่ทำงาน คือกิ๊กเนี่ยจะใส่ชุดทำงานออกจากบ้านเลย กิ๊กจะไม่ไปเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วเวลาเสร็จแล้วกิ๊กก็กลับบ้านชุดนั้นนั่นแหละ เออคือง่ายๆอะนะของอะไรที่จะต้องเตรียมไปที่เกี่ยวกับงานของเราเนี่ยกิ๊กก็จะมีกระเป๋าผ้าใบหนึ่งซึ่งกิ๊กก็จะเอาของใส่ไว้หมดแล้ว คือทุกอย่างมันถูกเซตไว้หมดแล้วอะบอกตรงๆเลยว่าเวลาทำงานก็คือต้องอยู่ที่ทำงาน แต่ถ้าไม่ใช่เวลางานกิ๊กก็จะอยู่บ้านนั่นเองนะคะกิ๊กก็จะเซตอุปกรณ์อะไรไว้อย่างเงี้ยทุกวันกิ๊กก็จะตื่นประมาณ เก้าโมงยี่สิบ คือบางคนเนี่ยเก้าโมงยี่สิบเขาอยู่ที่ทำงานเลยนะกิ๊กเพิ่งจะตื่นทุกคนผมสั้นนะทุกคนโชคดีอย่างเนาะไม่ต้องไดร์เอาจริงๆไม่ต้องไดร์แล้วกิ๊กก็ใส่เสื้อผ้าที่กิ๊กเตรียมไว้ แล้วก็จับกุญแจบนโต๊ะจับกระเป๋าออกจากบ้านล็อกประตูเดินไปเลย มันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าโมงห้าสิบแปด นาทีตลอดและกิ๊กก็ตอกบัตรพอหลังจากนั้นกิ๊กก็แค่เอากระเป๋าไปใส่ในล็อกเกอร์แล้วก็เข้าประชุมได้เลย เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยพอบอกเริ่มงาน สิบโมงของกิ๊กเนี่ย สิบโมงนี่คือเขาจะเริ่มงานก็คือประชุมเลย เราจะมาจับโทรศัพท์เปลี่ยนเสื้อผ้าคุยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเรื่องเวลาเป็นอะไรที่สำคัญเป็นอันดับแรกนั่นเองนะคะทุกคน ข้อที่สองนั่นเองนะคะนั่นก็คือการทักทายอันนี้คือจะคล้ายๆกับประเทศไทยเนี่ยแหละทุกคนประเทศไทยเวลาแบบเราไปทำงานเราเจอหน้าใครเราก็จะต้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนนั่นเองนะแต่ถามว่าการทักทายทำไมกิ๊กจะต้องมาอยู่ที่การเตรียมตัวเป็นเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยการทักทายคือเป็นอะไรที่แบบ เรื่อง standard อะทุกคนคือเข้าไปทำงานปุ๊บเราก็จะต้องทักทายเขาถ้าอยู่ดีแบบเออวันนี้ฉันขี้เกียจว่ะฉันแบบอารมณ์เสียอะไรเงี้ยคือจะไม่ทักทายได้ไหมคือบอกได้เลยว่ามันไม่ได้คือวัฒนธรรมเขาในการทักทายถือว่าเป็นความสำคัญมากๆแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งทุกคนซึ่งเวลาทักทายตอนเช้าเนี่ยเขาจะพูดคำว่าโอไฮโอแต่ถ้าพูดกลางวันเนี่ยเขาก็จะพูดคำว่าโคนนิจิวะแต่ถ้าเป็นตอนทักทายตอนกลางคืนตั้งแต่แบบพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดคำว่าคมบังวะสมมติทำงานตอนเข้ากะสักประมาณสองทุ่มแต่ในที่ทำงานน่ะจะไม่ได้พูดคำว่าคมบังวะทุกคน แต่จะพูดคำว่าโอไฮโอแปลกว่ะทั้งๆที่ก็บอกกับเราว่าโอไฮโอว่าให้สวัสดีตอนเช้าเป็นเพราะว่าโอไฮโอเนี่ยนอกจากเป็นการทักทายสวัสดีตอนเช้าแล้วเขายังถือว่าเป็นการทักทายด้วยนั่นเองทุกคน บอกได้เลยว่าใครมีแผนที่จะมาทำงานที่ญี่ปุ่นหรืออยากที่จะทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเปิดใจมาเลยนะเป็นเพราะว่าแต่ละบริษัทแต่ละที่ทำงานเนี่ยเขาจะมีวิธีการหลักการอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิดใจเตรียมใจมาก่อนเลยคิดซะว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นเมืองเทคโนโลยีทุกคนแล้วคือเขาเร็วกว่าเราแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรหลายอย่างมากๆที่แบบว่าเราจะไม่รู้หรือว่าเราไม่เคยได้ยินมาก่อน ต่อไปเป็นข้อที่สี่นั่นเองนะคะข้อที่สี่นั่นก็คือการปรับตัวทุกคนการปรับตัวเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆเลยนะคือกิ๊กจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยว่าตอนที่กิ๊กมาทำงานทีแรกเลยอะคืออย่างที่บอกไปว่าได้รับคนไทยได้รับคัดเลือกมาทั้งหมดห้าคนนั่นเองทุกคนแล้วคราวนี้กิ๊กก็คิดว่าเอ้ยในคนไทยห้าคนคือเราไปมันก็ต้องห้าคนแล้วเนาะก็จะต้องมีแต่คนไทยแน่เลยสรุปคือไม่ใช่เลยนะพอเราไปถึงที่ทำงานมีทั้งคนไทยฟิลิปปินส์รัสเซียรูมาเนียอินโดเยอะแยะเลยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็มีคราวนี้เราก็จะต้องมาปรับตัวเป็นเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะต้องได้เจอกับคนหลากหลายเชื้อชาติทุกคนเวลาที่เรามาทำงานที่ต่างประเทศแล้วพองานที่สองของกิ๊กเป็นงานเกี่ยวกับทำความสะอาดใช่ไหม ก็เหมือนกันจะมีทั้งคนไทยคนจีนเวียดนามฟิลิปปินส์คนญี่ปุ่นมีหมดเลยหลากหลายกิ๊กว่าทุกสายงานในญี่ปุ่นอะ คือแทบจะไม่เคยเห็นบริษัทไหนเลยนะที่มีแต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็คือมีญี่ปุ่นแล้วก็มีต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะเตรียมใจมาก่อนเตรียมตัวมาก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานกับคนหมู่มากได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน
Okay.
ข้อที่ห้านั่นก็คือการคิดค้นหาไอเดียใหม่ๆแต่แบบใครได้ยินแบบนี้แล้วแบบเอ๊ะ กิ๊กต้องบอกก่อนว่ากิ๊กไม่ได้ให้ทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> เพราะกิ๊กก็ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะไม่ต้องคิดค้นอะไรให้มันดูแบบยากเย็นอะไรขนาดนั้นทุกคนคิดค้นในที่นี้คือคิดค้นแบบว่าวิธีการที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคือเราก็มองแค่ในหน้าที่การงานของเราหรือว่าชีวิตรอบตัวเรานั่นแหละแล้วเราก็สามารถแบบเอามาปรับใช้เอามาสร้างวิธีที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำคัญค่ะที่ว่าสามารถที่จะเพิ่มเงินเดือนเราได้อันนี้คือเรื่องจริงเดี๋ยวกิ๊กจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตัวกิ๊กเองกิ๊กทำงานทำความสะอาดใช่ป่ะหนึ่งวันกิ๊กทำงานทั้งหมดห้าชั่วโมงนั่นเองทุกคนซึ่งเวลางานอ่ะมันถูก
Okay.
fix ไว้อยู่แล้วซึ่งถ้ากิ๊กทำ standard ของเขาเลยหนึ่งวันสิบห้องมันก็จะได้วันละห้าชั่วโมงได้ค่าแรงเท่าเดิมเหมือนเดิมอย่างเดียวถูกต้องไหมแต่คราวนี้เนี่ยเวลาเท่าเดิมแต่คราวที่เขาให้เราทำสิบห้องใช่ป่ะแต่ถ้าเราสามารถหาวิธีการที่เราสามารถทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ ห้องเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นคราวนี้เนี่ยค่าแรงเรามันก็จะเยอะเพิ่มยิ่งขึ้นเพราะเราสามารถที่จะทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนทุกคนลองคิดตามดูนะว่าเริ่มจากน้อยที่สุดก่อนว่าหนึ่งชั่วโมงหกสิบบาทหนึ่งวันทำงานห้าชั่วโมงนั่นหมายความว่าเงินเราจะเพิ่มทั้งหมดวันละเท่าไหร่ทุกคนสามร้อยและคิดดูถ้าเดือนนั้นเราไปทำงานทั้งหมดยี่สิบวันอะสามร้อยคูณยี่สิบนั่นหมายความว่าเราจะได้เงินเดือนเพิ่ม หกพัน บาทเลยทุกคน กิ๊กก็เลยคิดอย่างที่เคยอธิบายไปเกี่ยวกับเรื่อง ตัวของกิ๊กทำงานทำความสะอาดเนาะมันจะมีเกี่ยวกับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆกิ๊กก็เลยไปคิดกระเป๋าใบเล็กๆที่มันมาติดกับเสื้อผ้าของกิ๊กอะเวลาที่จะทำงานกิ๊กก็ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นและคราวนี้เนี่ยนอกจากชั่วโมงที่เราจะได้เพิ่มชั่วโมงเราหกสิบบาทแล้ววันหนึ่งเราได้เพิ่มสามร้อยเลยใช่ป่ะเวลาจากที่เราทำงานสิบห้องเนี่ยเราได้ทำเป็นสิบสามห้องหรือสิบสี่ห้องเนี่ยเราก็ได้ค่าแรงค่าห้องนั้นนะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวกิ๊กเองอะกิ๊กได้เพิ่มประมาณวันละห้าถึงหกร้อยบาทคิดซะว่าห้าร้อยถ้าห้าร้อยกิ๊กทำงานยี่สิบวันก็คือหนึ่งเดือนกิ๊กได้เพิ่มทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆคือบอกไว้ได้เลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยชอบคนที่มีไอเดียมากๆนั่นเองนะแต่ว่าทุกคนตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะเขามีแคมเปญที่มีชื่อว่า INNOvation บ้ากล้าคิด ซึ่งเขาเนี่ยกำลังเปิดให้ทุกคนเนี่ยส่งไอเดียใหม่ๆไปให้เขากิ๊กจะต้องบอกก่อนเลยว่ากิ๊กแบบไม่ใช่สไตล์แบบนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยทุกคนไม่ใช่กิ๊กไปอ่านมาเรียบร้อยแล้วคือแคมเปญนี้ดีมากเพราะว่าเราไม่ได้แค่ส่งไอเดียอย่างเดียวแต่เราสามารถที่จะได้ลุ้นรับรางวัล สูงสุดถึงสามล้านเยนนั่นเองทุกคน เยอะมากๆนั่นเองนะคะ แล้วแคมเปญนี้เนี่ยดีตรงที่เขาไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดอายุ ไม่ได้จำกัดว่าเราจะทำงานอะไรอยู่ และที่สำคัญคือเขาไม่จำกัดไอเดีย คือเป็นไอเดียอะไรก็ได้ กิ๊กยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างของกิ๊กอะที่แบบกิ๊กไปทำงานทำความสะอาดแล้วแบบพวกไม้ปัดหูอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่แบบมันเป็นปัญหากับเราใช่ป่ะ กิ๊กก็เลยไปคิดค้นกระเป๋าอันนี้มา แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นยูนิฟอร์มได้อะไรอย่างเงี้ย คือแค่นั้นอะเขาต้องการอย่างนั้นเลยทุกคน ส่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็เขียนเป็นภาษาไทยส่งไปให้เขาเลย แต่คราวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองกลุ่ม เดี๋ยวกิ๊กจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าสองกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง สาขาแรกนั่นก็คือ Disruptive Challenge นั่นเองนะคะ สาขานี้นะคะเขาจะเปิดรับไอเดียเกี่ยวกับว่าท้าทายประเด็นปัญหาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนั่นเองทุกคน แล้วก็พวกนวัตกรรมต่อยอดจุดเปลี่ยนแบบพวก New Normal อะไรพวกเนี้ย และคราวนี้อธิบายง่ายๆก็คือ แต่จะต้องมีพวกแผนการวิธีการอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ คือกลุ่มแรกอะอธิบายแบบเป็นภาษาชาวบ้านเลยดีกว่าป่ะ คือโอเคไอเดียของเราเนี่ยนะจะมีวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำยังไง แล้วมันอาจที่จะเกิด final ได้นะ คือ final เนี่ยมันอาจจะทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริงก็ได้ แต่ว่าเขาอยากที่จะให้เราเนี่ยเสนอไปก่อนนั่นเองทุกคน ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยจะเป็นไอเดียที่แบบว่าเราคิดค้นขึ้นมาใหม่เลยก็ได้ หรือว่าเป็นไอเดียที่แบบว่าเราเองหรือว่าเรากับทีมงานของเราเองเนี่ยเคยคิดไอเดียกันอยู่แล้ว ก็ได้สามารถส่งเสนอผลงานนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าไอเดียของเราเนี่ยไปเตะตาคณะกรรมการเข้าให้ปุ๊บเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาจะมีเงินสนับสนุนไอเดียของเราเนี่ยสูงสุดถึง สาม ล้านเยน สาม ล้านเยนนั่นเองทุกคน เราจะสามารถเอาเงินนั้นเนี่ยไปต่อยอดความคิดหรือว่าไอเดียของเราได้นั่นเองนะคะ ใครจะไปคิดว่าหรือว่าอย่างกิ๊กแบบมีกระเป๋าเฉยๆแล้ววิธีการทำงาน หนึ่ง สอง สาม แล้วถ้ากิ๊กส่งไปแล้วได้สามล้านเยนขึ้นมา ส่งมาไปกลายเป็นยูนิฟอร์มนี้นี่คือแบบโคตรเท่เลยนะ เอาจริงๆ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ถ้าเราสามารถส่งไอเดียไปปุ๊บ แล้วเขาเข้าตากรรมการปุ๊บ ได้เงินสามร้อย เอ้ยไม่ใช่ แล้วเราก็ได้เงินสามล้านเยนมาปุ๊บ แล้วพอเราทำจนสำเร็จปุ๊บเนี่ย ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการรับรองวุฒิ Innovator ให้เราด้วย คือเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้คิดค้นทางด้านนั้นนั่นเองทุกคนโคตรเท่เลยอ่ะ อันนี้คือกลุ่มแรกนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ต่อไปเป็นกลุ่มที่สอง และสาขาที่สองนะคะ นั่นก็คือสาขา Generation Award นั่นเองนะคะ สาขานี้เนี่ยเขาเปิดรับไอเดียเกี่ยวกับปัญหาที่พบเจอในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะทุกคน จริงๆอันนี้เนี่ยคล้ายๆของกิ๊กมากกว่ากลุ่มแรกนะ เป็นเพราะว่าคือพอกิ๊กทำงานปุ๊บกิ๊กเกิดปัญหาปุ๊บกิ๊กก็เลยสร้างอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วก็ทำให้กิ๊กสามารถทำงานได้มากยิ่งขึ้น หรือว่าใครก็แล้วแต่หรือว่าเป็นแม่ลูกอ่อนก็ได้แบบไม่ต้องไปทำงานประจำทำงานออฟฟิศอะไรก็ได้เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วแบบเลี้ยงลูกกันเหนื่อยจังเลย ก็สร้างอุปกรณ์อะไรขึ้นมาแล้วแบบสามารถแบบให้นมลูกได้ง่ายขึ้น หรือว่า สามารถเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้น หรือใครทำร้านอาหารทำสวนทำอาชีพอะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับของอาชีพเรา หรือว่าไม่ต้องทำอาชีพอะไรก็ได้ คือเป็นไอเดียอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สามารถส่งไปเลย และที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผนงานหรือว่าวิธีการเหมือนกับกลุ่มแรกนั่นเองทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถที่จะทำได้เด็กๆอะไรเงี้ยมีไอเดียอะไรขึ้นมา อยากที่จะสร้างอะไรขึ้นมาหรือว่าแนวคิดอะไรเฉยๆก็สามารถที่จะส่งไปได้ แต่เขาไม่ให้เราส่งฟรีทุกคน เพราะว่าแคมเปญโครงการนี้เนี่ยมีผู้สนับสนุนเยอะมาก เขามีของรางวัลให้เราด้วย ถ้าไอเดียของเราส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปสะดุดตาคณะกรรมการขึ้นมา เราก็จะได้ของรางวัลไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าเป็นของรางวัลต่างๆ เพราะว่ากิ๊กไปแอบส่องมาแล้วว่า กิจกรรมในครั้งนี้มีสปอนเซอร์ใหญ่ๆเยอะมาก อย่างเช่นเดป้าเดป้าก็มาเป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้นั่นเองนะคะ และยังมีปตท.อีกไลออนประเทศไทย ไทยลอตเต้ แม้กระทั่ง พี ไอ เอ็ม ก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้ คือสปอนเซอร์เขาเยอะมากเลยนะ ของรางวัลเขาก็เลยมีหลากหลาย และเขาก็ไม่มีเสียค่าสมัครอะไรเขาไม่มีอะไรเลย เราสามารถที่จะกรอกเป็นภาษาไทยส่งไปได้เลยนั่นเองนะคะหนึ่งคนไม่จำเป็นที่จะต้องส่งหนึ่งไอเดีย หนึ่งคนจะหนึ่งไอเดีย สามไอเดีย ห้าไอเดีย สิบไอเดีย ก็สามารถที่จะส่งได้นั่นเองนะคะ โครงการนี้คือแบบว่าด้วยความที่เขาอะไม่ได้
Okay.
fix ไง ว่าเราจะต้องแบบเป็นไอเดียเกี่ยวกับอะไรเท่านั้น ซึ่งมันเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้จริงๆ และซึ่งไอเดียที่เราส่งไปอ่ะ มันไม่มีคำว่าผิดหรือถูกทุกคน เพราะว่ามันคือไอเดีย มันอาจจะแบบเป็นไปได้ก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แค่วันนี้มันอาจจะไม่มี แต่อนาคตมันก็อาจที่จะมีก็ได้ ทุกคนลองคิดดิ ใครจะไปคิดว่าไอ้บางทีไอเดียของเราที่แบบเรานั่งๆเฉยๆอะ แล้วเราส่งไปอะ อาจจะไปเข้าตาคณะกรรมการ หรือไปเข้าตาบริษัทญี่ปุ่น หรือเข้าตาสปอนเซอร์ในแคมเปญในครั้งเนี้ย เราอาจที่จะแบบเป็นเหมือนกับว่าช่องทางในอนาคต เราอาจที่จะได้ไปร่วมงานกับเขา หรือว่าได้สานต่อไปในอนาคตแบบไอเดียของเราอาจจะเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย มันแบบเท่มากเลยนะ คิดว่าอันนี้เนี่ยแหละคือโอกาสที่ดีมากๆ กิ๊กก็เลยอยากที่จะเอามาแนะนำกับทุกคนนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วสนใจอะไรเงี้ย หรือว่าอยากที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมให้ชัดมากกว่านี้ มีอะไรรายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถที่จะไปดูในลิงก์ได้ เดี๋ยวกิ๊กจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ส่วนใครที่อยากที่จะส่งไอเดียไปนะคะ กิ๊กก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกัน สามารถกดเข้าไปในลิงก์ได้เลย เสร็จปุ๊บไปกรอกเป็นภาษาไทยเลยทุกคน คือเป็นแคมเปญของญี่ปุ่นก็จริง แต่ว่าจะมีคนแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นให้เรานั่นเองนะคะ เขียนเยอะได้เลย ไม่ต้องห่วงเลย คนแปลพร้อมแปลอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ เขียนไปเลยเป็นภาษาไทย ส่งไอเดียไปเลย ส่งไปกันเยอะๆ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง สิงหาสี่โมงเย็นนะทุกคน เพราะว่าเขาปิดสี่โมงเย็น สอง สิงหาก็จะส่งห้าโมงนะ ส่งให้ถึง สอง สิงหาสี่โมงเย็น ย้ำแล้วนะ ส่งทั้งทีส่งผิดเวลาไม่ได้นะ เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องเวลาเนี่ยเขาตรงมากนั่นเองนะคะทุกคน เองแล้วเดี๋ยวกิ๊กก็ส่งไปด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> เผื่อที่จะได้สักนิดสักหน่อยกับเขาบ้างนั่นเองนะคะทุกคน โอเคสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ การเตรียมตัวที่จะไปทำงานที่ญี่ปุ่นใครมีแผนจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรือว่าคิดว่าอยากที่จะไปทำงานที่ญี่ปุ่นกิ๊กคิดว่าโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบแบบว่าคนที่จะมีไอเดียอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเสนอไอเดียเหมือนกับทดลองก่อนเลยก็ได้ทดลองงานลองส่งไปก่อนเลยก็ได้ใครจะไปคิดว่าไอเดียของเราอาจที่จะได้รับเงินสามล้านเยนที่จะมาต่อยอดเป็นไอเดียของเราให้เกิดขึ้นจริงหรือแม้แต่ไอเดียของเราอาจที่จะไปเข้าตาคณะกรรมการและอนาคตอาจที่จะได้ไปร่วมงานกับบริษัทใหญ่ๆไปร่วมงานกับคนที่เป็นสปอนเซอร์ในงานนี้ก็ได้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นโอกาสนะกิ๊กกิ๊กมองว่าโครงการนี้มันสร้างโอกาสให้กับทุกคนทุกช่วงอายุทุกคนเลยจริงๆก็อยากให้ทุกคนส่งไปกันเยอะๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กิ๊กด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย